สวัสดีค่ะ ชื่อทักษนันทรพราวศรีศักดิ์หรือเรียกว่าพี่นันก็ได้นะคะ พี่อยู่เอกปรัชญาและศาสนาชั้นปีที่ 3 เป็นประธานสโมสรนิสิตคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ครอบครัวคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเรานะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีของน้องๆ ถึงแม้จะมีรูปแบบการเรียนการสอนที่ปรับเปลี่ยนไปจากเดิมบ้าง แต่พี่ก็เชื่อมั่นว่าน้องๆจะต้องทำได้ดี และมีความสุขกับมันอย่างแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ ไว้สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ เรามาเจอกันที่มอนะ
Hello everyone. My name is Pawarisa Wongwarapornkul, but you can call me Kohom for short. I'm a third year student studies in the Faculty of Humanities, majoring in English. As a student and vice president of Humanities Students Club, I would like to welcome all freshmen to our faculty. Coming into life as humanities students for the next 4 or 5 years will be very meaningful and memorable, and of course special. I hope to see you all really soon as the pandemic is better, so that we can share experiences and doing activities together. At last, I hope you all concentrate, work hard, and have fun with the studies and activities in our university. See you there. Bye.
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อลิลลี่นะคะและพระดาชนประเสริฐค่ะ เอกภาษาเพื่ออาชีพหลักสูตรนานาชาติชั้นปีที่ 3 นะคะ ก็พี่เป็นเลขาประจำสโมสรนิสิตคณะมนุษยศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ก็อยากจะขอแสดงความยินดีแล้วก็ต้อนรับน้องๆนิสิตทุกคนนะคะ เข้าสู่ครอบครัวมนุษยศาสตร์ของเราค่ะ โดยคณะของเรานะคะมีสาระความรู้แล้วก็กิจกรรมต่างๆ มากมายเตรียมไว้ให้น้องๆได้อย่างแน่นอนคับคั่งเลยนะคะ พี่ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของน้องทุกคนนะคะ ตั้งใจเต็มที่กับการเรียนแล้วก็ทำกิจกรรม ใช้ชีวิตในรั้วมศวเนี่ยให้มีความสุขนะคะ พี่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยทำได้แน่นอน แล้วก็พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ นอกจากนี้นะคะสโมสรนิสิตคณะมนุษยศาสตร์ของเรา ก็ยังได้จัดเตรียมกิจกรรมต่างๆ มากมาย โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถที่จะรับชมรับฟังข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ได้ทางเพจ Facebook สโมสรนิสิตคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ หรือว่าจะทางเพจทาง Instagram ก็คือ SWUSMOHM ค่ะ ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ